สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสิ่งนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นสารอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้รดพืชรดผักนะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ ในถังตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ผมได้ไปขอมานะฮะ ไปขอมาจากคนที่เขาเผาถ่านนะครับ แล้วเขาเก็บตัวนี้ไว้ แล้วเราก็เอาน้ำส้มดิบๆนั้นมานะครับ แล้วก็เอามาใส่กับถังตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมเก็บไว้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับ เพราะว่าต้องรอให้มันตกตะกอน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะครับ วิธีการมาดูลักษณะของการตกตะกอนนะครับ แล้วก็พวกน้ำส้มควันไม้ที่เราซื้อมาตามตลาดนะครับ กับไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เราได้มาจากการเผาถ่านเอง แล้วก็เก็บให้มันตกตะกอนเองว่ามันจะมีลักษณะยังไงบ้างแตกต่างกันยังไง เรามาดูกัน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่เราได้ทำการนำมาจากการเผาถ่านของเราเองนะครับ เราไม่ได้ซื้อมานะครับ ผ่านการทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ เกินหกเดือนขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะยังไง เรามาดูเห็นไหมฮะนะครับเนี่ยนะครับ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆน้ำมันดิบเหมือนกันนะครับ สีเห็นไหมฮะอ่าเข้มข้น เข้มข้นมากนะครับ ก็สำหรับคนที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้จักกันดีนะครับ สรรพคุณ ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะบอกว่าเขาจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ในด้านไหนบ้าง แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าลักษณะของน้ำส้มควันไม้จากของเราเผาเองเนี่ย มัน ลักษณะเป็นยังไง หลังจากที่เรา ได้ทำการ ให้มันตกตะกอนหกเดือนนะครับ คือถ้าเอามาใหม่ๆเนี่ยมันลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณว่าหนืดๆนะครับ เรื่องกลิ่นนะครับทุกคน กลิ่นนี้จะแรงมากนะครับ ดูความเข้มข้นของเขา นะ เข้มข้นมาก ลองแตะที่มือ นะ ความเข้มข้นสูงมากเลยนะครับ กลิ่นแรงมากด้วยนะ ก็สำหรับ ในขวดนี้นะครับเป็นขวดที่ผมซื้อมา ใช้ช่วงใหม่ๆนะครับ ซื้อมานานแล้วครับ อันนี้ลิตรเดียว แต่ว่าใช้ใช้ยังไม่หมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่เขาผลิตตลาดเนี่ย มันจะมีลักษณะสีกลิ่นยังไงครับ มาดูกันเดี๋ยวเรามาลองเทกันนะครับว่า ต่างกันไหม อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวลองลองเทครับ ดูนะครับ อันนี้คือของตลาดนะครับ รู้สึกว่าจะใสนะครับใสมาก ลองเทียบกันดูนะครับ กรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ ชัดเจนนะครับความแตกต่าง อันนี้คือ น้ำส้มควันไม้ที่เราได้ทำการ เอามาเองนะครับ จากเตาถ่านแล้วก็เก็บตะกอนไว้นะครับ ดำ เห็นไหมฮะ ความแตกต่างนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นน้ำส้มควันไม้ที่เราซื้อมา ใช้งาน แล้วก็กลิ่นนะครับ อันนี้กลิ่น กลิ่นฉุน ฉุนนะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวนี้ครับ ฉุนกว่า เหมือนมีแอลกอฮอล์นิดนึง กลิ่นกลิ่นแบบเหมือนเพิ่มแอลกอฮอล์นิดนึง เนี่ยผมก็รู้นะครับ ผมก็จะรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับว่า อ่า คือของธรรมชาติเนี่ย นะครับ ไม้อะไรเอ่ย ไม้จะแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมว่า มันก็จะไม่ฉุนมากนะครับ คือฉุนระดับหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่เหมือนมีแอลกอฮอล์นะครับ แต่ของตลาดนะครับ ของตลาด มันมีกลิ่นฉุนมากนะครับ แล้วก็สีมันก็ใสนะครับ เราก็เราก็คงพอจะเดาได้นะครับว่า ของตลาดเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ อ่า เวลาเราเผาเนี่ยมันได้น้อยนะ กว่ามันจะได้ลิตรหนึ่งกว่ามันจะได้แบบใหญ่ๆอ่ะ มันก็ต้องใช้ไม้เยอะ ใช่ไหมครับ มันใช้ไม้เยอะแล้วทีนี้เนี่ยมันกว่าจะได้นะครับ ผมว่ามันก็จะต้องมีการเวลาทำขายมันก็จะต้องต้องมีการผสมนิดนึงเนี่ย ผสมแบบโน่นนี่นั่นเข้าไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมวันนี้ผมก็ มาทำคลิปแนะนำว่าอันนี้คืออะไรนะครับ พอดี ผมได้น้ำส้มควันไม้มา แต่ก่อนผมก็ซื้อเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยแถวบ้านนะครับ โดยเฉพาะ น้องชายก็เผาถ่านอยู่ครับ ก็เลยไปขอเข้ามา แล้วก็เอามาทิ้งไว้หกเดือน คลิปนี้ใช้เวลายาวนานมากนะครับ หกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ กว่าจะได้คลิปนี้ เพราะว่าต้องรอ ต้องรอให้ทุกคนเห็น จริงๆว่าไอ้น้ำส้มควันไม้ที่เรา เก็บไว้ให้มันตกตะกอนเนี่ยนะครับ มัน มันยังไง เพราะว่า ตอนเอามาใหม่ๆนี่มันหนืดมากนะครับ มันเอาใช้ไม่ได้นะครับ เวลาที่เราเอาไปรดน้ำต้นไม้มันจะ มันจะมีสารหนืดอะ เวลาที่เราเอาไปผสมน้ำแล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้หรือทำอะไรเนี่ยครับ ไอสารไอหนืดๆเนี่ยมันเหมือนน้ำมันดิบอะมันก็ไปเกาะตามใบนะครับ ใบมันก็จะตาย ใบมันก็จะเสียมันมันเหมือนมีสารอะไรไปเคลือบที่ที่ผิวใบไว้นะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงต้องเอามาตกตะกอนไว้ก่อนนะครับ เรามาดูการกรอกขวดไว้ใช้งานกันนะครับ การกรอกขวดนะครับก็ ให้ใช้ ช้อนนะครับตัก หรือว่าอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเน้นที่เรา จะต้องทำเบาๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตะกอนมันตีขึ้นมานะครับ ต้องเบาๆเลย เรามาดูตะกอนกันนะครับ ทุกคนว่าที่ผมบอกว่าเราไม่ไม่ต้องเอาตะกอนมันอะมันจะมีลักษณะยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยพอเทให้ดูครับ มันก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะคล้ายๆน้ำมันดิบเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นสารหนืดนั่นเองครับ ที่เราไม่ต้องการนะครับ เวลาเก็บนะครับ ผมก็จะใส่เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ มันสีดำอยู่แล้วนะครับ พอเราเก็บใส่แบบนี้เนี่ย เราก็จะเอาไปไว้ที่แสงน้อยๆนะครับ แล้วก็มีความเย็นนิดนึง เพื่อที่จะรักษาคุณสมบัติของเขาเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับ เราก็จะใช้อยู่แค่ อันนี้มันจุอยู่ที่สองลิตรนะครับ สองลิตรเราก็ใช้ช้อนเดียว ลงไป คน จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปฉีดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะทำการบำรุงดอก หรือบำรุงพืชนะครับ เราจะฉีดตอนเช้ามืดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะไล่แมลงนะครับ พวกแมลงต่างๆที่จะรบกวนเนี่ย เราฉีดตอนเย็นครับ ส่วนถ้าใครใช้สวนใหญ่ๆนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรเนี่ย เราใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ น้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้น้ำส้มควันไม้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ หรือว่า หนึ่ง แก้วครับ ถ้าใครใช้เยอะกว่านั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะขยายตัวเลขนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็ลองใช้ดู ก็เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ไปกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับสาระดีๆคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ